เย้จบแล้ว ติดยกคลิป
ชื่อเมย์ค่ะ อยากเข้าคณะบริหารวสวค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อเอกครับอยากเข้าบัญชีจุฬาครับ
ชื่อลิลลี่นะคะ อยากเข้าคณะบัญชีจุฬาค่ะ
ชื่อจ๋าอยากเข้าบัญชีบริหารจุฬาค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อกอไผ่ค่ะ อยากเข้าคณะ IBMP ของมท.ค่ะ ก็เครียดๆกังวลว่าจะไม่ได้คะแนนตามที่ตั้งไว้ค่ะ กดดันนิดนึงเพราะว่าเวลาเหลือไม่มากแล้วอะค่ะ
วิตกกังวลแล้วก็ตื่นเต้นหลายๆอย่าง
อยากทดสอบความรู้ตัวเองว่าตอนนี้มันมีเท่าไหร่แล้ว จะได้ไปเพิ่มเติมได้ถูกค่ะ
อยากลองมาทำข้อสอบดูว่ามันจะต่างยังไงกับข้อสอบที่หาได้จากเน็ตนะคะ อยากลองวัดความรู้ตัวเองว่าอยู่ระดับไหนแล้ว เพราะว่าหนูลงคอร์สรู้พื้นฐานของพี่ปั้นก็เลยแบบอยากรู้ว่าตัวเองอยู่ในระดับไหนแล้วก็อ่อนเรื่องไหน
อยากแบบจับเวลาในการทำโจทย์อะไรแบบนี้มากขึ้นนอกจากว่าหาโจทย์มาทำเยอะแล้วก็แบบจะหาเนื้อหาโจทย์เพิ่มขึ้นในการทำ
ก็ช่วยให้รู้ตัวเองว่าเราพลาดเรื่องไหนแล้วก็ควรที่จะเก็บฝึกฝนในเรื่องไหน
พอทำข้อสอบก็จะรู้คะแนนแล้วก็รู้ว่าพลาดบทไหนไปค่ะ
ช่วยให้รู้ว่าข้อผิดพลาดจุดอ่อนที่เราทำผิดจากในข้อสอบอะค่ะแล้วก็จะรู้เลยว่าเราผิดพลาดตรงไหนบ้าง
ตอนแรกคิดว่าทำได้ แต่ไปมาก็คือมีจุดหลอกเยอะมาก ก็เลยทำให้รู้สึกว่าเราควรไปฝึกตรงนี้เพิ่มมากขึ้น
รู้สึกว่ายากมากมันมีจุดหลอกที่แบบคิดว่าทำได้แต่ว่าความจริงแล้วมันไม่ใช่อย่างที่เราคิดค่ะ
พลาดเยอะมากโดนหลอกเยอะแล้วก็โดนแกล้งเยอะมากอันไหนที่แบบคิดว่าทำได้พอแบบเฉลยมาจริงๆก็แบบอ๋อพลาดจุดเล็กจุดน้อยไป อย่ารอช้าครับถ้าอยาก upskill ในการทำคณิต2ก็แนะนำว่าให้ลงเลยครับเป็นการช่วยที่ดีมากๆ
ตอนนี้ช่วยได้มากเลย ถ้าเกิดสมมติใครยังไม่ลงก็มาลง เพราะว่าจะได้รู้ตัวเองว่ายังขาดบทไหนอยู่ ต้องเพิ่มเติมบทไหนเพิ่มค่ะ ก็มาลงกันเยอะๆนะ
อยากให้มาลองสมัครกันนะคะ เพราะว่าพี่ปั้นแบบว่าสอนสนุกมากบรรยากาศก็คือ enjoy สุดๆมีร้องเพลงใดๆด้วย ก็รู้สึกสนุกค่ะที่ได้เรียนกับพี่ปั้นอยากชวนทุกคนมาเรียนพี่ปั้นกันค่ะ
ก็อยากให้ทุกคนมาลงคอร์สนี้นะคะ เพราะว่าจะได้รู้จุดอ่อนของตัวเอง แล้วก็จะทำให้คะแนนของเราได้เพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะ เพราะว่าเราได้แบบว่าฝึกจับเวลาจริงแล้วก็ผลจริงด้วยค่ะ ก็อยากฝากทุกคนด้วยนะคะ